4055801 5 ครับ
กับผมนายยามารุดินดอลลรหัส040ครับผม
นะครับ กลุ่มของเราผมนะครับได้หัวข้อเรื่องนะครับ Man in the Middle Man in the Middle นะครับเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับความหมายนะครับ
ครับเรามาดูความหมายของ เนี่ย โลตัส ครับผมเรามาดูเรื่องความหมายของ MITM คำย่อครับผม หมายถึงการที่ผู้ไม่หวังดีเข้ามาแทรกกลางหรือเราจะเรียกว่าแฮกเกอร์ก็ได้ครับผมหรือ แครกเกอร์ว่าอะไรก็ได้ครับผมผู้ไม่หวังดี ครับผม เข้ามาแทรกกลางในการสนทนาระหว่างคนสองคนครับผมแล้วทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการรับส่งข้อมูลของผู้สนทนา และทำให้ผู้ไม่หวังดีสามารถ ใช้รูปแบบการโจมตีในลักษณะนี้ ในการดัก รับหรือเปลี่ยนแปลงข้อมูลทั้งสองฝั่ง สื่อสารกันอยู่ได้ ผู้ไม่หวังดีสามารถแทรกแซงการเชื่อมต่อระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์ และ Wi-Fi Address Point เพื่ออ่านปลอมแปลงหรือแก้ไขข้อมูลที่รับส่ง ระหว่างคอมพิวเตอร์ทั้งสองเครื่องนั้นได้
ดูนะครับในเรื่องของการก่อความเสียหายนะครับมีอะไรบ้างนะครับก็หลักๆนะครับที่ผมได้เอามานะครับก็อันที่จริงจะมีเยอะนะครับในเรื่องของความเสียหายนะครับที่เกิดจากการทำ Man in the Middle หรือว่าการที่ถูก คนที่เป็นบุคคลที่3นะครับอย่างเช่นเรานะครับสนทนากับเพื่อนคนหนึ่งแต่ว่าจะมีบุคคลที่3นะครับที่จะเป็นการดักเก็บข้อมูลของเรานะครับไปทำให้เกิดความเสียหายให้เกิดกับตัวเรา อันนี้ในการทำ Man in the Middle นะครับซึ่งความเสียหายหลักๆก็คือว่าเรานะครับจะถูกหลอกลวงนะครับให้ติดต่อกับเครื่องที่เป็น Man in the Middle โดยไม่รู้ตัวนะครับหรือว่า จะผ่านโปรโตคอลนะครับโปรโตคอลก็คือว่าเป็นภาษาที่เป็น พื้นเป็นอะไรครับเป็นมาตรฐานนะครับในการสื่อสารนะครับ เอาหายไปแล้ว นะครับก็คือว่า ฮัลโหล ผู้โจมตีนะครับสามารถที่จะหลอกเบราว์เซอร์นะครับไม่ให้แจ้งเตือนว่านะครับใบรับรองนะครับไม่ถูกต้องนะครับหลักๆก็จะมีการแจ้งว่าใบรับรองที่เราใช้นะครับจะถูกต้องหรือไม่นะครับอันนี้เป็นการ ผู้โจมตีนะครับผู้ไม่หวังดีนะครับหรือว่า Man in the Middle นะครับก็สามารถหลอกเบราว์เซอร์ได้ว่า